เกษณะถวยรอช่วงห้องข่าว FD Friendly Design News สัปดาห์นี้ไปกันที่ร้านกาแฟและเบเกอรี่ Friendly Design ที่ทำเนียบรัฐบาลครับ ร้านนี้มีชื่อว่า APCD 60 Plus Bakery and Chocolate Cafe ที่เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปเมื่อไม่นานมานี้ โดยมีนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดร้านด้วยตัวเอง เพราะร้านขนม APCD 60 Plus Bakery and Chocolate Cafe แห่งนี้เป็นร้านที่ส่งเสริมศักยภาพ และการจ้างงานคนพิการ เปลี่ยนจากภาระให้กลายเป็นพลัง ร่วมกันขับเคลื่อนธุรกิจเพื่อสังคม ตามแนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับ
ของร้านเนี่ยนะฮะเราเริ่มต้นด้วยกาแฟกับ ขนมนี่ก็มีตั้งแต่ขนมปังแล้วก็ขนมเค้กแล้วก็มีตรา
ครับ
60 plus ด้วย 60 plus นี่มาจากที่ว่า สมเด็จพระเทพรัตน์ตอนนั้นท่าน มีพระชนมพรรษา 60 พอดี แล้วท่านก็เสด็จไปเปิด
อ๋อที่เปิดสาขาแรกที่ราชวิถีนะครับ
ร้านที่ราชวิถี
แล้วก็ทั้งพนักงานนี่ส่วนใหญ่เป็น
เป็นคนพิการนะไม่ใช่ส่วนใหญ่ฮะก็ เป็นต้องเรียกว่า 100% นะฮะ
อ๋อแล้วฮะ
คนที่ทำทุกอย่างเนี่ยเป็นคนพิการทั้งนั้น
กำลังผลิตขนมปังนะครับ จริงๆ เราผลิตที่โรงงานของยามาสกิที่มาตั้งที่มูลนิธิในบ้านราชวิถี ผลิตเสร็จเราก็เอามาส่งที่นี่นะครับ เพราะฉะนั้นขนมปังยามาสกิที่ร้านเนี่ยจะสดทุกวัน ในร้านเนี่ยเราก็ใช้คนพิการทั้งหมด 4 คนนะครับในการทำงาน ก็มีทั้งทางด้าน พิการได้ยิน ทางด้าน hard learning แล้วก็มีออทิสติกนะครับ แต่บางทีเราก็หมุนเวียนจากที่บ้านราชวิถีมาที่นี่ด้วย
และด้วยที่ร้านเบเกอรี่ที่ทำเนียบของ APCD นี่นะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานอารยสถาปัตย์ต่างๆนี่ถือว่าพร้อมเลยนะดรเตครับ
ใช่ครับเดิมนี่ก็เป็นอาคารโบราณสวยๆเนี่ยนะฮะมันต้องเดินขึ้นมาก็ต้องขึ้นบันไดมาพอเรามาเปิดที่นี่แล้วเนี่ยเราก็สร้างทางขึ้นมาเพื่อ ผู้ที่ใช้รถเข็นจะได้ เข็นตัวเองขึ้นมาได้
จะเรียก Friendly Design สบายสไตล์ไทยแลนด์ทุกถิ่นทุกทิศทั่วแดน เป็นแฟนอารยสถาปัตย์
ห้องข่าว FD ข่าวต่อไปไปชมกิจกรรมกระตุ้นเศรษฐกิจการประชุมสัมมนา และการท่องเที่ยวเชิงธุรกิจในโครงการ อีสานไมซ์หัวใจแห่งอีสาน จิตวิญญาณเมืองย่าโม ที่จังหวัดนครราชสีมา เมืองไมซ์ซิตี้แห่งใหม่ล่าสุดของประเทศไทยครับ สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ หรือ TCEB จัดกิจกรรม Domestic MICE Fam Trip โดยเชิญคณะผู้ประกอบการธุรกิจ MICE ร่วมเดินทางไปในเส้นทาง MICE อีสาน เริ่มจากสถานีรถไฟหัวลำโพงกรุงเทพมหานคร ไปยังจังหวัดนครราชสีมา สัมผัสหัวใจแห่งอีสาน จิตวิญญาณเมืองย่าโม เพื่อกระตุ้นและส่งเสริมธุรกิจไมซ์ในจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นหนึ่งใน 7 จังหวัดนำร่อง เมือง MICE City ของประเทศไทยในเวทีสากลครับ
กิจกรรมเราในทริปนี้ที่เราเรียกว่าเป็น Domestic Fam Trip นะคะ เริ่มตั้งแต่เดินทางโดยสร้างเส้นทางรถไฟนะคะ ซึ่งถือเป็นเส้นทางรถไฟสายแรกของประเทศไทยด้วยนะคะ กิจกรรมครั้งนี้เนี่ยเราตั้งใจที่จะสร้าง routing หรือเส้นทางนะคะสายไมซ์ให้กับจังหวัด นครราชสีมาหรือโคราช ซึ่งเป็น MICE City นะคะทำให้เห็นด้วยว่าเมืองโคราชเราเนี่ยมีศักยภาพแล้วก็ความพร้อมทั้งเรื่องของแหล่งท่องเที่ยว ทั้งเรื่องของการประชุม ความสามารถในการจัดงาน และก็รวมไปถึงเรื่องของ บุคลากรนะคะ แล้วก็ประชาชนรวมทั้งภาคเอกชน ภาครัฐ ให้ความสำคัญในเรื่องอุตสาหกรรมไมซ์
กิจกรรมในวันนี้เนี่ยเราเรียกว่ากิจกรรม Fam Trip Fam Trip ก็คือลักษณะของการที่เราพาผู้ประกอบการที่มี potential มีศักยภาพในการนำกลุ่มนักธุรกิจนักเดินทางกลุ่มไมซ์ค่ะเข้าสู่พื้นที่เป็นลักษณะของการโปรโมทประชาสัมพันธ์ทางด้านการตลาดอย่างดีเยี่ยมเลยค่ะเราต้องการที่จะขายความเป็นเมืองที่มีความแตกต่างนะคะในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีโดยเราเนี่ยต้องการที่จะขับเคลื่อนให้จังหวัดนครราชสีมาเนี่ยเป็น MICE City ในเรื่องของการนำวัฒนธรรมวิถีชีวิตมรดกโลกมาเป็นตัวขับเคลื่อนและเป็นจุดขายเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งสำหรับการท่องเที่ยวในเชิงของนักธุรกิจกลุ่มไมซ์ค่ะ
นั่นแหละครับ เมืองย่าโมโคราชนับเป็นเมือง MICE City น้องใหม่ล่าสุดนะครับ ที่ได้มีการ kick off การขับเคลื่อนและพัฒนาทางด้านสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนทุกเพศวัย ทุกสภาพร่างกาย เพื่อยกระดับจังหวัดนครราชสีมา ก้าวไปสู่ความเป็นเมืองอารยสถาปัตย์และเมืองท่องเที่ยวที่ทุกคนเข้าถึงเที่ยวได้ สะดวกทันสมัยปลอดภัย สบายใจ หายห่วงไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมาครับ